คึดได้ไปเป็นครับ คึดได้ไปเป็นครับ คึดได้ไปเป็นเด้อ พ้อกับบ่าวทิอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวทิมีผญามาฝากเด้อ บ่าวทิมีผญามาฝาก มื้อนี้มีผญาใหม่เกี่ยวกับเรื่องพึ่งงานนะครับ คนเราควรพึ่งการงาน แล้วก็มีผญาเก่าครับ กากินปลิงไปคาคอแห้ง เฮือคาแก้งไปล้มเคิ่งวังครับ มื้อนี้บ่าวทิสิมาขยายความสู่ฟังเนาะ เอา ไปติดตามกันเลยครับ กดติดตาม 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 กดไลค์ กดแชร์ บ่าวทิแน่เด้อ พ้อคลิปใหม่ๆ ที่ภูมิใจเสนอ ขอบคุณหลายเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับท่านผู้ชมครับ มาฟังผญาจากบ่าวทิครับ วันนี้ผญาบ่าวทิแต่งมานะครับ ชื่อว่าผญาชื่อว่าพึ่งงาน หรือภาษาไทยภาษากลางว่าพึ่งพาการงานเนาะ ลองฟังเบิ่งครับ เพิ่งงาน จำเพาะกำกกกอกกกโก การงานงามง่าใบเต็มต้น ฮากฝังแน่นดินดีมีแม่ผอ หล่อเลี้ยงให้เป็นไม้ใหญ่สูง จักรวาลกว้างโลกาลดขนาด บ่อนที่โกกอกนี้ กำทางกอกโกเกิด กะท่อเวิ้งหม่องน้อย ให้ยืนต้นแต่งดอกแล้ว ขยายสร้างหน่วยแนวนั่นน้อ กำทางกอกโกเกิด กะท่อเวิ้งหม่องน้อย ให้ยืนต้นแต่งดอกแล้ว ขยายสร้างหน่วยแนวนั่นน้อ ครับ อันนั้นเป็นผญาจากบ่าวทิเนาะ ว่ากกกอกกกโกนี่ มันสิยังมีชีวิตอยู่ยืนยาวต่อไปได้ มันก็ต้องอาศัยการสร้างต้นสร้างโตจากแผ่นดินที่มันเกิดเนาะครับเนาะ ก็สิได้มีดอกมีหน่วย ขยายหน่อขยายแนวไปเนาะครับเนาะ คนเฮาสิเอาอย่างกกโกกกกอกหรือบ่นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องท่านผู้ฟังนะครับ พิจารณาเอาเด้อครับ อันนี้เป็นผญาจากบ่าวทิครับ เดี๋ยวไปสู่ช่วงที่ 2 ครับ ไปฟังผญาโบราณครับ ครับพี่น้องครับ ผญาโบราณมื้อนี้สิมาเว้าสู่ฟัง ที่บ่าวทิจำได้เนาะครับ ผญามีว่า กากินปลิงไปคาคอแฮ้ง เฮือคาแก้งไปล่มเคิ่งวัง นะครับ มาฟังความหมายกันเนาะ กากินปลิงไปคาคอแฮ้ง เฮือคาแก้งไปล่มเคิ่งวัง มีศัพท์ครับ เอาศัพท์ตัวแรกก่อนเนาะ กากินปลิงไปคาคอแฮ้ง คำว่าคานะครับ ภาษาคำศัพท์ลาวโบราณว่า คา หมายถึงติดอยู่นะครับ หมายถึงติดอยู่ ก้างคาแข้ว ก็คือก้างมันติดอยู่ที่ฟันนะครับ ก้างคาคอ ก็คือก้างไปติดอยู่ที่คอ มาที่ความหมายกันเลยครับ กากับแฮ้งนี่ ในความหมายของวรรคที่ 1 ท่อนที่ 1 นี่ ก็ควรสิหมายถึงลูกกับพ่อกับแม่เนาะ กานี่เป็นลูก พ่อแม่นี่คือแฮ้งครับ ลูกมีการทำความผิด ทำพลั้ง ทำพลาด ทำเสียทำหาย เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ หรือเจ็บป่วยอย่างนี้นะ ย่อมจะเป็นเหตุให้พ่อแม่เดือดร้อนไปด้วยนะครับ แล้วก็พ่อแม่ก็จำเป็นทำหน้าที่ตัวเอง เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีก็ต้องกลับมาดูแลช่วยเหลือลูกที่มีปัญหา จึงบอกว่า กากินปลิงไปคาคอแร้ง ก็คือกากินปลิงไปคาคอแฮ้ง ความหมายก็น่าสิว่าจั่งซี้เนาะ อันนี้เป็นความหมายทัศนะของบ่าวทิเด้อครับ บ่แม่นความหมายของไผเด้อ เป็นทัศนะส่วนโตเนาะครับเนาะ อ้าว ไปเลย ไปที่วรรคที่ 2 ครับ คำว่าแก้งครับ มีศัพท์คำว่าแก้ง แก้งนี่มีความสองความหมายเนาะ แก้งอันหนึ่งก็คือเช็ด เช่น เอาไม้ไปแก้งก้น ก็คือเอาไม้ไปเช็ดตูด เอาทิชชู่ไปแก้งก้น ก็คือเอาทิชชู่ไปเช็ดตูด เช็ดก้นอย่างนี้เนาะ ขออภัยถ้าท่านใดกำลังรับประทานอาหารกินข้าวอยู่เด้อครับเด้อ อันนี้ยกตัวอย่างครับ ทีนี้ความหมายหนึ่งของแก้งก็คือ พืดหินที่กั้นทางน้ำไหลครับ พืดหินที่กั้นทางน้ำไหล แม้ฤดูน้ำหลากก็ไม่ท่วม อันนี้คือความหมายคำว่าแก้ง ความหมายที่ 2 ซึ่งเป็นความหมายที่ใช้ในผญาบทนี้คือ เฮือคาแก้งไปล่มเคิ่งวังนะครับ ก็คือความหมายก็คือว่าเกิดปัญหาอยู่ที่หนึ่ง แต่ไปส่งผลไปอีกที่หนึ่งนะครับ ส่งผลเสียหายร้ายแรงไปอีกที่หนึ่งนะครับ ในที่นี้ก็หมายถึงเมื่อลูกหลานทำความผิดร้ายแรงนะครับ อะไรต่างๆ นี่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องก็จำเป็นจะต้องมาช่วยดูแล บางทีพ่อแม่อาจจะล้มละลาย หรือเกิดท้อใจทุกข์ใจเป็นโรคหัวใจตายไปก็ได้ อันนี้ก็เป็นความหมายที่บ่าวทินำมาฝากนะครับเด้อ ครับ คิดเห็นจั่งใดนะครับ อยากถก อยากเถียง บ่แม่นเถียงเนาะ อยากถก อยากแสดงความคิดเห็นกะส่งเข้ามาครับ เฮาสิได้ให้ผญาบทนี้กระจายไปนะครับเนาะ เฮาก็สิได้ส่งเสริมให้ลูกให้หลานครับ มารักษา มาสืบต่อคำกลอนนะครับ แบบลาว แบบลาวอีสานเนาะครับเนาะ ให้สืบต่อหน่อแนวต่อไปเด้อ ก็ฝากครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์บ่าวทินะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พ้อกันใหม่ พ้อกันใหม่ คิดได้ไปเป็น คิดได้ไปเป็น